แหมวันนี้เราจะต้องมาพูดคุยกันถึงเรื่องร้านขนมก่อนที่เขา popular มาก เบเกอรี่ของคุณหมิว
ค่ะ จริงๆของเพื่อน
Baking Baking Playground
Baking Playground จริงๆจะพูดถึงเรื่อง ไอ ที ใช่ไหม
เรื่องขายออนไลน์ที่ตอนนี้ทุกคนจะต้องมาจับเรื่องนี้แล้ว
เรื่องขายออนไลน์ ใช่ คือจริงๆเนี่ยขายอยู่ที่ชะอำ แต่จริงๆแล้วสมัยเนี้ยหมิวว่าไม่ว่าอยู่ทุกทั่วประเทศไทยเนี่ยก็สามารถที่จะเอ่อทำมาหากินได้
ขายของได้ ถูกต้องเออ
อ่ะเรียกว่าเราไม่ต้องห่วงในเรื่องสถานที่แล้ว เพราะเดี๋ยวนี้มันมันมีทั้งการส่งแล้วก็เรื่องของไอทีอู้พูดเหมือนเป็นคนรู้เรื่อง
ใช่ ซึ่งถามว่าเราสองคนเชี่ยวชาญไหม
อืม
พูดตรงนี้ว่าไม่
ไม่ ไม่รู้เรื่องเลยดีกว่าของฉันเป็นศูนย์คุณยังเก่งคุณยังมีช่องแล้วก็ทำช่องของตัวเอง
ใช่แต่ว่าดิฉันก็ยังต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆซึ่งวัน่นี้ดิฉันก็เลยมีอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็น
ใช อืม
ไอ ที Expert
อืม
เขาจะมาบอกพวกเราว่าทุกคนสามารถทำงานการค้าผ่านออนไลน์ได้แล้วคุณก็สามารถมีอาชีพแล้วก็รวยได้เหมือนกัน
อ่าน่าสนใจ
อ่าเดี๋ยวเราไปเจอเขาเลยไหมคะ
ไปสิคะ
ขอต้อนรับอาจารย์อ๊อฟ ธนะโรจน์ทิติจริยาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่เลยมิวที่คุณบอกไว้ว่าคุณไม่เชี่ยวชาญเรื่องออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวเราปรึกษาอาจารย์เลย
ใช่ไหม ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้แพลตฟอร์มมันมีหลายแพลตฟอร์มอาจารย์ลองลองแนะนำพวกเราสมมติเรามาจากศูนย์เลยอย่างคุณแหม่มเนี่ยเขามีประสบการณ์บ้าง
ครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆนะฮะในการทำธุรกิจออนไลน์นะครับให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาบอกว่าคนเก่งนะครับจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองสังเกตไหมครับว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็มักจะไปหาข้อมูลด้วยตัวเอง
อ่า
แต่เวลาการไปหาข้อมูลเนี่ยนะครับมันเหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทรนะครับ
ค่ะ
มันก็ยากมากกว่าที่จะเราจะรู้เรื่องนั้นนะครับแต่ถ้าคนฉลาดเนี่ยเขาจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น แต่ถ้าคนฉลาดกว่าเนี่ยเขาจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนสำเร็จ
อืม
ถ้าวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องหากูรูเรื่องนั้นครับมาสอนเรา
ค่ะ อืม
ถ้ากูรูเรื่องนั้นมาสอนเราเราก็จะประสบความสำเร็จเรื่องนั้นอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
อ๋อสมมุติว่าเราจะขายขนมเราควรจะเริ่มต้นจากอะไรคะ
จริงๆนะครับเราก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเราก่อนนะครับว่าข้อแรกเลยครับในการทำธุรกิจออนไลน์ครับให้ประสบความสำเร็จคือหนึ่งเราต้องอินกับมันก่อนว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยคืออะไร
เราต้องรู้จักมันอย่างลึกซึ้ง
รู้จัก ลึกซึ้งเลยครับนะครับข้อที่สองเนี่ยเราต้องรู้ก่อนครับว่าเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับเราต้องการยอดประมาณเท่าไหร่
อืม พัน
เราต้องการ
อ่
ล้าน
รอดพันล้าน
พันล้าน
าใช่ครับ
แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นนะอาจารย์หลายๆคนอาจจะงงอยู่ว่าแล้วทำไมอาจารย์ถึงเป็นผู้เชี่ยวชาญทำไมถึงมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ครับถึงได้ฉายา ไอ ที Expert ใช่ไหมครับก็ตัวผมเองเนี่ยครับเป็นลูกของคนจีนครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเล่นคณะงิ้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับลำบากมากเลยคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าตั้งใจเรียนนะลูกโตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคนผม
ใช่ ค่ะ อืม
อืม
ก็ขยันมากครับแต่มีช่วงหนึ่งครับเราก็เลยเอ่อเอ่อผมอยู่กับคุณยาย
อืม
แล้วคุณยายเกิดเสีย นะครับ เราก็รู้สึกน้อยอกน้อยใจครับว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่มีเวลาให้กับเราเลย
อืม
อ่านะครับ ก็เลยตัดสินใจครับไปอยู่กับเพื่อน แล้วก็หนีออกจากบ้านเลย
หนี
ครับ
อุ๊ยตายละ
แล้วก็อยู่เอ่อไม่เจอคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาสองปีเลย
อ๋
เหรอ
ตอนนั้นไปอยู่กับเพื่อนแล้วก็เกเรมากๆเลยครับก็
อ
อายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นอายุประมาณสิบกว่าปีครับสิบแปดปี
กำลังโอ๊ยคะนองเลยนะวัยรุ่น
<laughs> ใช่ครับหนีไปกับเพื่อนนะครับแล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็แทงสนุกเกอร์นะครับเล่นการพนันตีรันฟันแทงแล้วก็เป็นเด็กแว้นเลย
อันนั้นคือทำเพื่อให้รู้สึกตัวเองปลดปล่อยเหรอคะ
คือเราคิดว่าการอยู่กับเพื่อนเนี่ยจะมีความความสุขกว่ากับการที่เราอยู่กับครอบครัว
อือฮึ
เพราะเวลาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาเจอเรา เราก็รู้สึกแบบเอ้ย มาเจอเราแป๊บเดียวพี่แล้วก็หายไปเลย
เออ
อ่าเราก็เลยรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เราไม่รัก
ก็คือจริงๆแล้วสิ่งที่ตัวเองต้องการคือต้องการเวลาจากพ่อแม่
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่เงินแต่สิ่ง
ใช่
อืม
ที่พ่อแม่คิดอีกทางหนึ่งก็คือทำงานเพื่อส่งเงินมาให้
ให้ได้
ให้
ใช่ใช่
ลูก
ลูกได้เรียนหนังสือ
ถูกต้อง
ใช่ก็คิดคนละทางกัน
ใช่ก็ผมนะครับมีพี่น้องหมดสี่คน
เออ
ผมเป็นผู้ชายคนเดียวพี่
ค่ะ
แล้วเป็นคนเดียวที่ได้เรียนเลย
อ๋อ
ครับ แต่เราก็รู้สึกว่าเราน้อยอกน้อยใจอะครับแต่นะครับเนื่องจากคุณพ่อเนี่ยนะครับไปที่ประเทศมาเลเซีย
ค่ะ ค่ะ
นะครับไปเล่นงิ้วอะครับอยู่ๆประสบอุบัติเหตุที่ล้มแล้วก็เส้นเลือดสมองตีบฉับพลัน
โอ้โฮ
ค่ะ
ครับตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าคุณพ่อรักเรามากเลยเพราะอะไรครับตอนที่ผมโทรไปหาคุณพ่อครับ
เออ
คุณพ่อก็บอกว่าไม่เป็นไรนะทั้งที่แกพูดไม่ได้แล้วอะครับตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องกลับตัวแล้วครับแต่เนื่องจากว่าตอนที่กลับตัวเนี่ยเราโดนไล่ออกจากโรงเรียนแล้วนะ
อา
ค่ะ
ครับเมื่อโดนไล่ออกเราก็ต้องไปเรียนหาที่เรียนใหม่ก็คือไปจบที่กศนตอนที่เราจบเสร็จปุ๊บเราก็ต้องหางานทำเพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่มีเงินส่งมาให้เราแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็ตามหาเครื่องมือเลยพี่เพราะผมเป็นคนชอบไอทีอยู่แล้วนะครับตั้งแต่
อ่าเพราะคุณพ่อป่วยละ อา
อืม
เป็นไปสอนคอมพิวเตอร์เด็กนะครับแล้วก็ไปช่างซ่อมคอมพิวเตอร์แล้วเก็บเงินได้สักระยะหนึ่งพี่ก็มาทำธุรกิจส่วนตัวเลยก็คือเปิดร้านเน็ตร้านคอม
อืม ก็คือเป็นคนชอบเกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อ
ไอทีตลอด
ไอที
เออ
เลย
คอมพิวเตอร์อยู่แล้วอือฮึ
ครับ ศึกษาไอทีมาทั้งหมดสิบสองปีแล้วครับพี่เมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยธุรกิจร้านเนี่ยนะครับร้านคอมร้านเน็ตบูมมากเลย
ค่ะ
อืมใช่ๆ
ครับแต่ปัจจุบันพี่เคยเห็นไหม
ไม่มีแล้ว
ครับ
ตอน
เนาะ
ก็
นี้
ทำไปทำมานะตอนนั้นเปิดทั้งหมดหกสาขาเปิดไปเปิดมาก็เจ๊งพี่
อืม
ครับเพราะว่าอะไรครับหนึ่งทำเลที่ตั้งเงินทุนลูกน้อง
อือฮึ
ครับก็เลยเจ๊งเลยนะครับแต่โชคดีครับมารู้จักธุรกิจออนไลน์นะครับก็มีโค้ชท่านหนึ่งครับมาสอนการขายของออนไลน์เมื่อสามปีที่แล้วครับก็เลยทำให้สอนขายของออนไลน์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมียอดขายเนี่ยประมาณร้อยล้านเลย
ค่ะ อ๋อ
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี เค พี เอ็น
ตัวแรกเนี่ยขายเจลแอลกอฮอล์ได้แสนหนึ่งแสนขวด
ค่ะ
แต่เราไม่ได้ขายเองพี่เราขายส่งเลยก็ทำให้เรามีรายได้เดือนแรกอ่ะสองแสนบาท
ก็คือเราพลิกผันจากการที่แบบโอเคไม่มีร้านคอมร้านเน็ตแล้ว
ครับ
เราก็มาเรียนกับโค้ชท่านนี้แล้วเราเริ่มจับธุรกิจอะไรก่อนคือ
ใช่ ครับตอนนั้นตอนสถานการณ์โควิดนะฮะ
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเราเป็นหนี้เราก็เลยมาจับสินค้ากระแสตัวแรกเราเราก็เลยใช้วิธีการ dropship เอาก็คือไม่ต้องมานั่งแพ็คของเองส่งของเองไปหาบริษัทที่เขามีความมาตรฐานอยู่แล้ว
ขายอะไรคะ
ตอนนั้นขายเจลแอลกอฮอล์พี่
อ๋
ครับ
อ๋อกระแส
อ
ครับขายตอนแรกตัวแรกเนี่ยขายเจลแอลกอฮอล์ได้แสนหนึ่งแสนขวด
เลย ค่ะ
แต่เราไม่ได้ขายเองพี่เราขายส่งเลย ก็ทำให้เรามีรายได้เดือนแรกอ่ะสองแสนบาทกำไรสองแสนบาท
แล้วตอนนั้นขายยังไงคะวิธีการขายตอนนั้นอะ
ก็ขายออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพี่ สร้างเพจขึ้นมายิง ad โฆษณา เพราะที่นู่นเนี่ยเขามีโรงเรียนสอนอยู่แล้ว เราก็เลยเข้าไปเรียนแบบนี้พี่
ก็คือเอาอย่างนี้ คุณเจอโค้ชที่ดีแล้วบวกกับว่าพอคุณเจอโค้ชที่ดีปั๊บ
ครับ
มันก็พอกระแสโควิดพอดี คุณก็เลยจับกระแสว่าเอาโค้ชสอนปุ๊บ
ครับ
แล้วก็มาเรียนออนไลน์แล้วก็ขายเจลแอลกอฮอล์ในช่วงที่กำลังฮิตพอดี
ถูกต้อง ถูกต้อง นั่นเป็นสินค้ากระแสนะครับ
อ่า ค่ะ
แล้วตัวที่สองที่มาขายเนี่ยก็คือแมสผ้า
ก็เป็นกระแสอีกนั่นแหละ
ใช่เป็นกระแสอีกนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยเริ่มมาขายสินค้ายั่งยืน
อ๋อ
สินค้าที่ขายได้และขายดี พี่อยากรู้ไหมว่าสินค้าอะไรขายได้ขายดี
อะไรอะ
คือ
สินค้าที่ทำให้ผู้หญิงเป็นแบบนี้พี่ สวยกว่าเก่า
ค่ะ
ขาวกว่าก่อน อ่อนกว่าวัย ผอมกว่าใคร แล้วก็ใหญ่กว่าเดิมครับ
อ่ะพี่พี่พี่ขอเหมาหมดเลยอะที่พูดมาเนี่ย
อันนี้เราคิดเองไหมคะ
<laughs> คืออย่างนี้ที่จริงๆที่บริษัทเนี่ยครับเขามีมีสินค้าให้
เออ
โดยเราไม่ต้องมานั่งแพ็คเองส่งเองสต็อกเอง ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคนขายของออนไลน์เนี่ยนะครับปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือต้องมานั่งแพ็คของเองสต็อกของเองแล้วก็ส่งของเองใช่ไหมครับ
ค่ะ หาบางทีต้องมาหาตลาดเอง
ใช
ต้องมาหาสินค้า
่
packaging อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งอันนี้คือจากบริษัทที่คุณไปเรียนกับโค้ชคนนี้
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็มาทำเอง
อ๋อ
ถูกต้องครับ
งั้นงั้นบอกขั้นตอนคร่าวๆของวิธีการขายออนไลน์ให้เราฟังได้ไหมคะ
วิธี ครับ ก็ด้วย ใช่ครับ ก็ด้วยสถานการณ์โควิดณปัจจุบันนะพี่ พี่สังเกตไหมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะอยู่บ้าน
อ่าฮะ
นะครับ เราก็ไม่ค่อยเป็นหรอกนะครับพี่โรคโควิด เพราะเราป้องกันตัวดีจริงไหม
ค่ะ
ค่ะ
ฮะแต่เราจะเป็นโรคหนึ่งแน่นอน
โรคอะไร
โรคชัก ชักหน้าไม่ถึงหลัง
ชัก ชักหน้าไม่ถึง
ใช่ใช่ใช่เออ
<laughs> ผมก็เลยนำความรู้ทั้งหมดเนี่ยฮะสิบสอง ปีกระบวกอีกอ่าสามปีเนี่ยมาย่นย่อเหลือเพียง
อืม
สาม วัน สาม วิชาครับเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ขึ้นมานะครับ
อ๋อ
เพราะว่าสิ่งที่เราให้ได้คือเราต้องให้ความรู้
ค่ะ อ่า
อ่า
อ่าผมก็เลยเอาความรู้เนี่ยฮะที่ประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยนะครับมาถ่ายทอดใน สาม วัน สาม วิชาเลย
ถ้าเกิดมีใครสนใจก็สามารถ
ครับเข้ามาเรียนได้เลยนะครับ
แล้วก็สามารถไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้เลย
ถูกต้องครับ ในวันแรกเนี่ยที่สอนเลยนะพี่ส่วนใหญ่ก็คือวันแรกก็คือการทำร้านค้าให้ปังแล้วดังบนโลกออนไลน์ทำยังไง ข้อที่สองเนี่ยเทคนิคนะครับการตอบ inbox ปิดการขายภายใน ห้า นาทีทำยังไง
อืม
เพราะคนอ่า
เออต้องรวบตึงเนาะ
โดยปกติเนี่ยคนเข้าใจว่าจริงๆออนไลน์เป็นเรื่องยากแต่จริงๆออนไลน์มันไม่ใช่เรื่องยากหรอกมันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยทำมาก่อนจริงไหม
ค่ะ
ใช่
ครับ หลักการง่ายๆเลยคือเราต้องทำร้านค้าก่อน
งั้นเล่าตั้งแต่ต้นเลยอะค่ะ
อ่า
เมื่อให้ปังเนี่ยทำยังไง เช่น keyword หรือคำทรงพลังเนี่ยเราต้องใช้คำอะไรบ้างอ่านะครับแล้วเทคนิคการยิงโฆษณาเนี่ยยิงแบบไหน
อ่าอ่า
พี่สังเกตไหมครับ คนส่วนใหญ่พยายามขายของออนไลน์นะ แต่ไม่สำเร็จ เพราะอะไรครับ เวลาเอาสังฆภัณฑ์เนี่ยไปขายหน้าผับหน้าเธคได้ไหมพี่ มันก็ไม่ได้ เพราะมันไม่มีคนซื้อ
มันจะมา
จริงไหมฮะแต่
มันขัดแย้ง
ออนไม่
มันย้อนแย้ง
ใช่ถ้าวันนี้ครับเรารู้กลุ่มเป้าหมายที่ถูกต้องเนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนจริงไหมครับ
เออ
ค่ะ
และวันสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นวิชาทำมาหากินเลย
ค่ะ
เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเรียนเสร็จปุ๊บไม่รู้จะขายอะไรดีนะครับผมก็จะพาไปดูเลยครับว่าสินค้าอะไรขายได้และสินค้าอะไรขายดีไง
เออจริง พาพาไปดูที่ไหน
อ่านะครับบนโลกออนไลน์เลยครับอ่าที่บอกไปเมื่อกี้ครับว่าสินค้าที่มันขายได้ขายดีคืออะไรบ้าง
อ๋อ ก็คือสินค้าที่ผู้หญิงจะสามารถเออทำให้เขาสวย
จะชอบใช่นะครับ ก็เป็น สาม วัน สาม วิชานะครับ แต่ในรายการนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมมาเป็นมามาครั้งแรกเนาะก็เลยให้โปรโมชั่นพิเศษนะครับจาก
นี่ไงโอ้นี่รู้ใจเนี่ย เหมือนรู้ใจกำลังจะถามเลยว่าแล้วคุณผู้ชมเขาอยากรู้ว่าถ้าเกิดเขาอยากมาเรียนอย่างเงี้ยคอร์สคุณคิดเท่าไหร่
ครับ อ่านะครับ จากราคานะครับ ปกติเลยนะครับ ก่อนโควิดเนี่ยเราคิดอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท
สามวันสามไปอ่าสามวิชา
สามวันสามวิชาเนี่ยแปดพันเก้าร้อย แต่รายการนี้นะครับ เราให้เหลือเพียง แปดสิบเก้า บาท
เฮ้ย
และนะครับสิทธิพิเศษเลยหนึ่งร้อยคนแรกให้เรียนฟรีด้วย
อื
ว้ายตายแล้วแล้วยังไงฮะเดี๋ยว
ม
ครับ
ก่อนเดี๋ยวต้องมีการจองเจิงอะไรเดี๋ยวนี้เลยไหมคะ
อ่าก็อย่างนี้ครับก็สรุปนะครับก็คือหกวันหกวิชานะครับก็คือวันที่หนึ่งก็คือทำเพจให้ปังดังบนโลกออนไลน์ทำยังไง
ค่ะ
สองเทคนิคการปิดการขายกลยุทธ์การต่อรองทำยังไงนะครับแล้ววันที่สามวิชาทำมาหากินและแถมอีกสามวันครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
TikTok Marketing
เออเธอทำไม่เป็น
YouTube Marketing แล้วก็
ค่ะ
อืม
ไลน์ Marketing เป็นสามบวกสามเป็นหกวันหกวิชาเลยครับ
คือวิธีการของ สาม อย่างก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ?
ถูกต้องครับแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยจะ
เออ
ไม่เหมือนกัน
ใช้กับสินค้าไม่เหมือนกันนะครับ
อะฮะค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วอยากจะมาซื้ออยากจะมาอยากจะมาขอเรียนก็คือจ่ายแปดสิบเก้าบาท
ครับ
แล้วก็ได้หก หกวัน
หกวันหกวิชาหก
แล้วร้อยท่านแรก
เรียนฟรีด้วย
เรียนฟรี
ครับ
แล้วคุณอาจารย์จะรับกี่ท่านล่ะคะเนส
โปรโมชั่นพิเศษนะครับจาก แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับเหลือเพียงแปดสิบเก้าบาทนะครับหกวันหกวิชานะครับหนึ่งร้อยท่านแรกเรียนฟรีนะครับสามารถแอดไลน์นะครับมาที่
อืม
ไลน์ แอดนะครับ ไอ เอ็น เจ็ดแปดเก้า นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า หก ครับ
รีบเลยแหมวันนี้ได้แนวทางดีๆมากมายเลยนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์อ๊อฟมาก
นะ
ไอ ที Expert ขอบคุณค่
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ
เขาบอกว่าช่วงโควิดตอนเขายังไม่ได้ประกาศเคอร์ฟงเคอร์ฟิวนะ
ค่ะ
สนุกมากเลยรู้ป่ะ
มาแล้วนะคะ พี่ชายที่อารมณ์ดีนิสัยดีใครอยู่ใกล้ก็มีความสุขกับผู้ชายคนนี้ <laughs> พี่โน่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องปิ่นสวัสดีครับคุณท็อปครับ
เขาบอกว่ากว่าจะมาถึงด่านเราอ่ะ
ค่ะ
คนดักถามเข้ามาตลอด
ใช
อืม่
คุณคะไปทำอะไรมาทำไมหน้าดี
คือจริงๆแล้วมันเมื่อก่อนมันก็ไม่ดูแลตัวเองนั่นแหละ
อืม
แต่พอมันดูแลตัวเองแล้วมันไปเจอของที่ใช่ของที่มันเขาเรียกว่าตรงกับจริตกับเราแล้วก็ผิวพรรณเราโดยเฉพาะอย่างอย่างยิ่งผิวพรรณของคนไทยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราสามารถฟื้นคืนชีพมาได้ค่อนข้างดีโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมใดๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
อยากรู้ว่าอารมณ์มันมีผลไหมพี่โน่
มีคือโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเมื่อทุกอย่างมันดีจิตใจมันดีนะมันจะทำให้เลือดลมเดินอันนี้ช่วยได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
วิธีการกินกินมากไปก็ไม่ดีกินน้อยไปก็ไม่ดี
อืม
ไม่กินอะไรเลยมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้น
ไม่ดี
อืม
มันก็ต้องรู้จักพอดีอะทำทุกอย่างแต่พอดี
อืม แล้วช่วงนี้พี่กลับมารับงานละครไหม
ถ้ามีจ้างก็ก็ก็เล่นนะครับก็รับนะครับ
เรื่องงานเนี่ยตอนนี้เรายังไม่สนใจเท่าเรื่องลายคาสโนวาของ
อ๋อ
อ่า
พี่ สลัดหรือยัง
มันไม่ต้องสลัดครับมันเป็นไปตามวัยคือผมจะบอกให้ฟังว่าคนที่จะเป็นคนเจ้าชู้หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่มีวันหายมันไม่ใช่หวัดนะครับเป็นเป็นหายหาย
ค่ะ เออ เออรักษาไม่ได้
มันรักษาไม่ได้หรอกครับมันเป็นมันก็เป็น
เหรอ
เป็นคนขี้เหงา
เมอมันดีขึ้นไหมมันเบื่อมันเองไหมหรือว่ามันเป็นยังไง
อืม
เบื่อไหมพี่
มันก็ต้องดูมันก็เบื่อครับแก่ๆมันก็อยู่คนเดียวมันก็มีความสุขดีเขาบอกว่าช่วงโควิดตอนเขายังไม่ได้ประกาศเคอร์ฟงเคอร์ฟิวนะ
ค่ะ
สนุกมากเลยรู้ป่ะเพราะว่าเรามีความลางสังหรณ์ว่าถ้าเกิดเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงจะทำยังไงดีวะ
อืม
อืม
คนทุกคนจะวิ่งไปหาอาหารมาตุนมาใช่ไห ไหม
ค่ะ
เปล่าผมสั่งเครื่องดื่ม
ทำอะไรคะ
ตุนไว้ที่บ้าน
<laughs> ไหวตัวทัน
นี่ปัจจุบันยังไม่หมดเลยนะ แล้วเวลาเพื่อนแวะมาหาที่บ้านไหว้ละขอแบ่งกูหน่อย
เหมือนกัน
<laughs> แล้วก็ไม่ได้ขายบอกเออมึงเอาไปมึงเอาไปเอาไปกินกันที่บ้านเพราะว่ามันซื้อไม่ได้ไง
หนูเพิ่งส่งไปบ้านเพื่อนเหมือนกันเพื่อนบอกจะลง
เหมือนกันมันเหลือกินไม่หมด
จะลงแดงแล้วขอแบ่งหน่อย
นี่เหมือนกันเลย
นี่เต็มตู้เลย
นี่ย้ายไปอยู่สวนที่ปทุมนะ
โอ
ไปอยู่ที่ปทุมนี่พวกแดนเซอร์เก่าพวกอะไรอย่างเงี้ยมาโทรมาขอหมดเอามาลูกมามามาเอาไปมาเอาไป
้ แวะเวียน อืม อย่างที่บอกว่าพี่โน่เป็นคนอารมณ์ดีใครอยู่ใกล้ก็มีความสุขแล้วก็เผื่อแผ่แบ่งปันแบ่งเพื่อนทุกเรื่องอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เนาะ
คือไม่ต้องเป็นเป็นอะไรก็แล้วแต่นะมีความสุขพี่คล้ายๆท็อป
ค่ะ
ท็อปเหมือนกันอย่างที่ท็อปทำอะไรอยู่ตอนนี้ที่เป็นการช่วยเหลือสังคมเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าการให้มันสนุกอ่ะ
อืม
มันสนุกกว่าการรับก็ให้เขาไปให้แล้วมีความสุขไม่ต้องสนใจด้วยว่าผลจะเป็นไง
ค่ะ
จริง
อืม
เออพี่นี่ชอบมากเรื่องตู้ปั่นสุขเนี่ย
จริง <laughs>
ฮะตู้อะไรนะ
ตู้ปันสุข
ปัน
ตายแล้วนึกว่าตู้ปั่นสุข
ไม่มี <laughs> ตู้ปั่นสุขนั่นมันเลือกเบอร์ได้ด้วยสิ
ครับผมครับผม
ค่ะค่ะ
ช่วงนี้มันมันปิดนะครับไม่มี
อ๋อปิดอย่าไปนะอย่าเพิ่งไป
ครับผมไปไม่ได้ครับผมนวดได้แต่ฝ่าเท้าอย่างเดียว
<laughs> ตอนนั้นพี่ทำไอ้นี่นี่ทำรีสอร์ท
ค่ะ
ทำหมด
ไปทำสวนด้วยสวนอะไรนะพี่โน่ตอนนั้น
อ๋อ
รับจัดสวนแล้วก็ไม่ได้ตังค์นะ
อืม
อยู่กันเป็นอาทิตย์ตามบ้านคนทำสวนจัดบ้านให้คนเนี่ยเป็นประจำ
อืม ค่ะ
นะครับมันก็ขาดการดูแลแดดเดิดมันก็พังอ่ะเราก็นึกว่าผู้ชายไม่ต้องดูแลแล้วปรากฏว่าใช้ครีมกันแดดเนี่ยเราแพ้อีกใช้แล้วมันเป็นผดขึ้นหมดเลย
อืม ค่ะ ผื่นขึ้น
ใช่ไหมมันก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงดีก็ปล่อยมันเป็นผู้ชายช่างมันพังก็พังเหี่ยวก็เหี่ยว
อืมค่ะ
จนกระทั่งเวลาเราเจอคนทักว่า
อืม
นิโน่ทำไมตัวจริงไม่เห็นหล่อเลยนี่คือการไม่ดูแลตัวเองก็คราวนี้เริ่มสั่นและไปหาครีมต่างประเทศจนกระทั่งมาเจอน้องเปิ้ลภารดี
อืม
ค่ะ
ก็ไปนั่งกินข้าวร้านเขาก็เจอเปิ้ลเฮ้ยเปิ้ลไปทำอะไรมาผิวเนียนกริบเลยไอ้นิวก็กิ๊กมาเลยเหมือนกันเราก็เฮ้ยคู่นี้มันไปทำอะไรหาหมอที่ไหนเราเชื่อมั่นว่าต้องไปหาหมอผิวหนัง
อืม
อ่า
เปิ้ลบอกไม่ได้ไปหาหมอพี่หนูใช้ทราลาจีน่า
นี่ไง
เนี่ยเราก็บอกเฮ้ยตายแล้วซื้อที่ไหนไม่เคยเห็นเขาบอกพี่โทรไปหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเลย
อ่า
อืม
ฮะของโทรทัศน์เหรอ
อ๋อ
โอ้โห
พี่เนี่ย
เออ
อย่างหนึ่งคือพี่ไม่เคยเชื่อว่าของโทรทัศน์จะดีแต่เอ๊ะเปิ้ลมันก็ใช้แล้วมันดีอ่ะ
อืม
ก็เลยสั่งมาเนี่ยลักษณะครีมเขาเป็นแบบเนี้ยเป็นเซรั่มมันดูเหนอะ
ดูจะเหนอะนะเพราะมันดู อืม
แต่พอใช้จริงเนี่ยเราทาไปคืออาบน้ำเสร็จใช่ไหม
อืม
อาบน้ำปั๊บก็ทาแล้วใช้แบบผู้ชายขี้เกียจมานั่งแล้วก็เรื่องมากตาอันนึง
อืม อืมอืมอืมค่ะ
อันนู้นอันนึงไม่เอาใช้อันเดียวใช้ให้หมดก็ใช้ไปได้สองอาทิตย์ช่างแต่งหน้าประจำก็ทักเลยบอกพี่โน่ไปทำอะไรมากับหน้า
อืม
รูขุมขนกระชับคือรองพื้นง่ายเกลี่ยง่าย
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็เฮ้ยสองอาทิตย์ของโทรทัศน์ด้วยที่เราไม่เคยเชื่ออยู่แล้ว
Wow. อืม
ส่งไปให้เพื่อนที่มีแลบตรวจดีกว่า
อ๋อ
อันนี้คือตรวจจริงๆนี่ถึงกล้าคุยกับหลายๆคนว่าผมใช้เองจริงๆผมก็เลยไม่กลัวแล้วผมก็ส่งตรวจมาแล้วจริงๆเพื่อนบอกว่ามึงใช้ไปเลยไม่มีเป็นอันตรายต่อผิวเลย
อ๋อ ส่งไปตรวจที่แลบ ค่ะ
อืม
อืม
ก็ใช้มาตลอดนี่จะเข้าปีที่สองแล้วที่พี่ใช้แล้วก็มาเป็นพรีเซนเตอร์และผมเชื่อมั่นว่าดาราทุกคนที่เป็นพรีเซนเตอร์ของไตรลาจีน่าใช้จริงทุกคน
อืม ค่ะ
พี่โนแล้วออกไปเดินตอนหลังจากใช้ไตรลาจีน่าเสียงทักเปลี่ยนไหมคะ
ทักกันหมดทุกคน
ทักยังไงพี่
ก็ทักกันหมดว่าทำไมยิ่งแก่ยิ่งหล่อทำไมยิ่งแก่ถึงดูไม่แก่
อืม เออ เนี่ยเป็นเห็นแล้วแบบเตะตามากใช่
เห็นไหม
ก็อันนี้อันนี้ฝากเลยคือผมไม่ได้ใช้ตัวอื่นผมใช้ไตรลาจีน่าอย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะหนูอยากจะดูดีและอยากจะให้คนชมหนูว่าสวยขึ้นสวยขึ้น
อ่ะวันนี้มานะครับเป็นโปรพิเศษสิบนาทีต่อจากนี้หลังจากที่ผมพูดนะครับจับเวลานะครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
อืม
ไลน์ ก็ได้นะครับมี at sign ไตรลาจีน่า ไม่จำกัดสายนะครับซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่ผมแถมไปให้อีกหนึ่งกระปุก
อืม โอ
แล้วก็ไม่พอแถมนะครับแบบพกพานี่อีกสองเวลาเดินทาง
้ โอ้โห ทั้งหมดได้สี่
เป็นสี่ชิ้นจาก เจ็ดพันแปดร้อย บาท
ค่ะ
เอาไปเพียง สองพันเก้าร้อย บาทสี่ชิ้นเนี่ยคุณใช้ได้ประมาณสามเดือนทาเช้าทาเย็นตกวันละสามสิบกว่าบาทนิดๆเท่ากับว่าทาครั้งละสิบกว่าบาทที่สำคัญคือถ้ายังไม่มีตังค์ตอนนี้โทรมาจองสิทธิ์ของคุณในสิบนาทีที่ผมให้นี้นะครับอันเนี้ยจัดส่งทั่วประเทศ
โห
สองพันเก้าร้อย
ค่ะ
ไม่มีค่าจัดส่ง
อืม
รูดบัตรก็ได้
อืม
นะครับยังไงก็ได้จ่ายเงินเมื่อของไปถึงก็ได้นะครับคือกำหนดมาเลยอยากได้แบบไหนเอาไปเหลือเวลาอีก
ค่ะ
เจ็ดแปด นาทีที่โทรเข้ามาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับแถมพกพาอีกสองนะครับในราคาเพียง
ค่ะ
สองพันเก้าร้อย บาทโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเลย
ได้ถึงสี่ชิ้นเลยทีเดียวราคานี้หารเฉลี่ยแล้วคุ้มซุปเปอร์คุ้มเลยเนาะวันนี้ต้องขอบคุณพี่โน่มากๆเลยมาเยี่ยมรายการเราขอบคุณพี่โน่ค่ะ
ครับยินดีนะครับฝากไตรลาจีน่าด้วยครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโทรเลยครับ
กลับมาพบกับพวกเรานะคะราชินีโต๊ะกลมค่ะทุกวันเสาร์ชมไม่ทันก็กลับไปดูได้ที่ Guts Channel นะคะ Subscribe กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยวันนี้พวกเราลากันก่อนแล้วกันเนาะไปแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ครับ
ค่ะ
ะ